วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้บุญเจ็ดประเภท ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า หากใครได้ทำไว้ก่อนตาย จะเป็นทางสว่างของชีวิต ไม่ว่าจะยากดีมีจน ทุกคนสามารถทำได้ ฟังจบแล้วนำไปใช้ได้ทันที หนึ่ง บุญจากการให้ การให้ไม่จำเป็นต้องให้เงินทองเสมอไป แค่ให้รอยยิ้ม คำพูดดีๆ หรือแบ่งปันอาหาร ก็เป็นบุญแล้ว เพราะการให้คือการเปิดใจให้เบิกบาน สอง บุญจากการรักษาศีล ศีลห้าคือหลักพื้นฐานของชีวิต ถ้าเรารักษาศีลได้ แม้ไม่ครบทุกข้อ แต่ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ชีวิตก็จะสงบ มีความสุข ไม่เบียดเบียนใคร สาม บุญจากการเจริญภาวนา การนั่งสมาธิ สวดมนต์ หรือแค่รู้ลมหายใจเข้าออก ก็เป็นการฝึกจิตให้สงบ และเป็นบุญที่ลึกซึ้งมาก เพราะทำให้ใจเราสะอาด สี่ บุญจากการเคารพผู้อื่น การแสดงความเคารพ เช่นไหว้ผู้ใหญ่ ฟังธรรมจากพระ หรือเคารพพ่อแม่ ครูอาจารย์ คือการฝึกอ่อนน้อม ลดอัตตา เป็นบุญทางใจ ห้า บุญจากการช่วยงานส่วนรวม อาสาทำความสะอาดวัด ช่วยงานบุญ หรือแม้แต่ช่วยคนแก่ เป็นการเสียสละ แรงกาย ทำให้ใจอิ่มบุญ หก บุญจากการอุทิศส่วนกุศล เมื่อเราทำบุญแล้ว อย่าลืมส่งต่อให้ผู้ล่วงลับ ด้วยใจเมตตา ขอให้เขาได้รับบุญนั้น นี่คือความกรุณาที่ทำให้ใจเราเบาสบาย เจ็ด บุญจากการยินดีในบุญของผู้อื่น เห็นคนอื่นทำดี ทำบุญ แล้วเรารู้สึกยินดีด้วย ไม่อิจฉา ไม่ดูถูก นี่คือบุญที่คนมักมองข้าม บุญทั้งเจ็ดอย่างนี้ ใครทำได้ก่อนตาย จะไม่เสียชาติเกิด เพราะไม่ว่าชีวิตจะสั้นหรือยาว สิ่งเดียวที่เรานำติดตัวไปได้ คือบุญ